เช้าก็แอบมาส่องกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ คนที่แอบอ้างและลอกเลียนแบบพี่กุ้งนะคะ เมื่อ2-3 วันนะคะ โทรไปนะคะ ก็มีคนหนึ่งนะคะ ใช้คำนะคะ ตบหน้านะคะ ตบหน้าอย่างนั้นตบหน้าอย่างนี้นะคะ ก็เขียนเข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะคะ เขียนไว้ว่าอาชีพของเขานะคะมีมากว่าเป็น10 ปีแล้ว แต่เวลาโทรไปถามเพิ่งเปิดได้แค่2 ปีเท่านั้นเอง 1. คุณหลอกลวงลูกค้า 2. อาชีพของคุณนะคะ คุณบอกไม่ใช่สารเคมีใดๆทั้งสิ้น แต่พอโทรเข้าไปปุ๊บต้องใช้ครีมนะคะ ใช้ครีมเกี่ยวกับใบหน้า แม่เจ้า คุณกำลังสร้างความเสื่อมเสียเป็นอย่างมากนะคะ อันนั้นก็จบๆกันไปนะคะ นิดนึงนะคะ นิดนึงเช้ามาก็ต้องบ่นหน่อยอีพวกนะคะ ที่ลอกเลียนแบบและแอบอ้างนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะ มีน้องแฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาถามพี่กุ้งขาตบหน้าคืออะไรนะคะ พี่กุ้งก็ตอบเข้าไปนะคะ ในรายละเอียดทั้งหมดนะคะ แต่วันนี้พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าอาชีพตบหน้าของพี่กุ้งนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ เป็นลูกค้าของพี่กุ้งจริง ๆ จะทราบนะคะว่าพี่กุ้งมีสโลแกนตบหน้าไว้ว่าอย่างไรนะคะ ตบหน้าเหมือนดารา ตบหน้าแอ๊บแบ๊วตบหน้ามัดใจชาย ตบหน้าสวย ตบหน้าหล่อ ตบหน้าเด้ง นี่เฉพาะตบหน้านะคะ ยังไม่หมดเลยนะคะ ก็บอกแล้วว่าอาชีพพี่กุ้งนะคะทำมากว่า 30 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะศัพท์พวกนี้นะคะ พี่กุ้งเองค่ะ เป็นผู้บัญญัตินะคะ เพราะเป็นอาชีพของพี่กุ้งเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะคำว่าตบหน้านะคะ มัดใจชายอันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ คนที่ก๊อปปี้และลอกเลียนแบบนะคะ คงจะยากนะคะ เพราะลำพังคุณเองนะคะ จิตใจนะคะ ยังไม่สามารถมัดใจตัวเองให้เป็นคนดีได้นะคะ จะไปตบหน้าใครนะคะ ให้มีบารมีให้มัดใจชายได้จริงไหมคะ อีกอย่างหนึ่งคะมีคำถามนะคะ ถามว่าพี่กุ้งคะอันนี้เด็ดสุดอยากจะกระทืบปากเหลือเกินนะคะจำเป็นไหมคะที่หนูต้องเลี้ยงพ่อและแม่ อันนี้พี่กุ้งไม่ขอตอบนะคะ ถ้ามาถามอยู่ตรงข้างหน้านะคะ จะกระทืบเป็นคำตอบแทนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเล่าเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้อ๋ออยากโชว์กระเป๋านิดนึงลูกค่ะซูมกระเป๋านะกุ้งนิดนึง นี่ค่ะ เป็นแหวนนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ เราจะถือนะคะ เวลาเราไปจัดการคนชั่วนะคะ เราจะเอาใบนี้นะคะ ไปสัมผัสปากเขานะคะสำหรับวันนี้ปาฏิหาริย์เด่นดังรวย